หนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าทำงานมากอ่ะอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ พักผ่อน พักผ่อนออกมาเดินออกมารับอากาศบริสุทธิ์นะคะ และที่สำคัญก็คือ เอ่อเวลาที่เรามาพักผ่อนเนี่ยนะคะวันนี้คุณหนุ่ยมาซื้อไข่ในฟาร์มค่ะ เพราะว่าชอบมากชอบบรรยากาศ ได้เห็นธรรมชาตินะมันทำให้เรามีความสุขนะ แล้วก็ทำให้เรา เดินนิดหน่อยนะ เดินแล้วเราได้ไอเดียดีๆนะคะ เพื่อนๆทำให้เราเอ่ออธิษฐานนะเวลาเรามีความสุขเราจะได้อธิษฐานถึงสิ่งที่ดี เวลาที่อธิษฐานนะอย่าอธิษฐานตอนที่เราเครียดหรือเศร้านะดังนั้นวิธีการที่ทำให้เราอธิษฐานได้ดีคือต้องอยู่กับธรรมชาติอยู่กับความเงียบสงบอยู่ในบ้านนะคะหรือว่าออกมาเดินนอกบ้าน เวลาเราเจอสิ่งดีๆ หรือธรรมชาติอากาศสดใสเนี่ยนะคะสิ่งแปลกใหม่เนาะทำให้เรามีความสุขข้างในแล้วก็ทำให้สมองเราอ่ะนะมีพลังนะคะ แล้วก็เวลาเราอธิษฐานเราก็จะได้ อธิษฐานตอนเรามีความสุขเนาะก็ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณนะคะ วันธรรมดาที่แสนจะยอดเยี่ยม จริงๆแล้วมันเป็นต้นไม้ที่เขาอนุญาตให้ตัดได้นะ แล้วคนทุกคนก็ต้องปลูกนะคะ มันเหมือนกับว่ามันตายเองโดยธรรมชาติ ประเทศ Sweden จะมีไม้เยอะ ขอบคุณค่ะ ฝากแชร์นะคะเพื่อนๆทำงานที่รักด้วยหัวใจทำต่อเนื่องค่ะ รวยแน่นอน บ๊ายบาย